สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาสิริอินเพชร มห้าทับสาม เลขที่สามสิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมธุรดาแก้ววิเชียร มห้าทับสามเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโมเดล เครื่องบีบขวดน้ำนะคะ ที่มาและความสำคัญ เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นปัจจุบัน โดยไม่ลิดรอนความสามารถในการตอบสนองความต้องการของคนรุ่นหลัง ขยะมีปริมาณขึ้นทุกปี โดยส่วนมากจะเป็นขวดพลาสติก ดังนั้นจึงจัดทำเครื่องบีบขวดน้ำเพื่อช่วยลดปัญหาขยะ และอยากทำให้เก็บขยะมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ส่วนจุดประสงค์ของสิ่งประดิษฐ์อันนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อง่ายต่อการเก็บขวด สอง สะดวกไม่ต้องออกแรงมาก สาม ทำให้เราอยากเก็บขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำเครื่องบีบขวดน้ำนะคะ จะเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย มีราคาถูก หนึ่ง ท่อ พี วี ซี สอง กาวติดท่อค่ะ
อันนี้จะเป็นโมเดลจำลองของเครื่องบีบขวดน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่อหมดเลยค่ะ ส่วนตรงฐานจะไม่ใช่ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเป็นท่อกระบอกขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นท่อกระบอกเหมือนกันค่ะ วิธีการใช้เครื่องบีบขวดน้ำอันนี้นะคะ หนึ่งเราจะยกอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่ขวดน้ำไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตรงนี้นะคะ บีบขวดน้ำลงไป ให้มันบุบลงไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเครื่องบีบขวดน้ำเพียงเท่านี้ค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาสิริอินเพชร
และดิฉันนางสาวมธุรดาแก้ววิเชียร
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ